พาน้องสมหักและ พี่คำผุยมาตลาดสะดวกซื้อ Costco จะเติมน้ำมัน แล้วก็เลยมาซื้ออาหารจ้ะ มีทุกอย่างดูเพชรสมรมาซื้อน้ำด้วย รับแขกจ้ะ น้ำก็มี เอาสี่ห้าเจ็ดแต่เบียร์ แต่เบียร์ไม่มีที่เขากินโคโรนา โคโรนาโคโรนิตา ก็ไม่มีโคโรนิต้าก็ไม่มี จ้ะนี่ก็ไม่มี ดูแถวนี่คนซื้อ มียี่สิบกว่าที่จ้ะมีสิบยี่สิบกว่าเช็คเอาท์จ้ะคนซื้อเยอะมากเลย ตลาด Costco เป็นตลาด wholesale จ้ะ wholesale เรียกว่ายังไงคะ ขายส่งเนาะ ดูนี่ อันนี้มะม่วงเม็ดเฮมพานเม็ดใหญ่ๆนะ กล่องละสิบห้าเหรียญจ้ะ กล่องละสิบห้าเหรียญ พัดลมใหญ่เบ้อเร่อเลย เข้าแถวจ่ายเงินจ้ะ ดูนี่ เพชรสมรมาเอาสตรอเบอรี่กล่องใหญ่ๆสามเหรียญ โอ้ไอศครีมมันเซลนี่ เมื่อนั้นไปให้อาจารย์เราไปซื้อจะแพงไหมเคย มันเซลเดี๋ยวนี้ มันไกลเว้ย อยู่บนลุมพุ่น ครับ ไอศครีมเห็นบ่ ไปไกลโพดไปบ่ไปดอกเนาะ คุณดิแจนะเพิ่นเด้อ เอาไปบ่ทันแล้วแหละไปไปเจ้ายางไปบ่ เอาคาดมาเอาคาดมา แจนั้นเด้อบ่คาดเจ้าบ่เอาแต่คาด Costco มันจะเป็น ก็เอาไปจ่ายเบียร์เพิ่นเนาะบ่ต้องจ่ายดอกน้อยๆสิจ่าย <laughs> นี่กล่องสามเหรียญจ้ะสตรอเบอรี่ลูกเม็ดใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ สองเหรียญเก้าสิบเก้า แล้วมันมันคัดมาด้วยนะลูกงามๆสวยๆมาทั้งหมดเลย ยี่สิบกว่าที่เพชรสมรก็รีบมาซื้อเพชรเตรียมของจ้ะ ญาติมาบ้านเยอะจ้ะ สองวันต่อเคสไม่พอแต่เดี๋ยวนี้มันต้องเป็นวันละเคสเดี๋ยวคนมาครบหมด เพชรสมรทีวีนะจ๊ะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพชรสมรทีวีเด้อพี่น้องเด้อ เรียนแถวกันจ่ายเงินจ้ะ Costco เป็นตลาดสะดวกซื้อมีทุกอย่างค่ะ ไม่ได้เดิน ตอนที่เดินเอาเอาใส่ถ่ายทอดสด แต่ว่าตอนนี้จะขอแปดนาทีนะแปดนาทีจ้ะเดี๋ยวนี้ได้นาทีเลยจ้ะมาตลาดคอสโกเด้ออเมริกา แคลิฟอร์เนีย ไม่เหมือนกันบ่บ่เอาบ่คือกัน ตัวนี้บ่แซ่บตัวนี้บ่อร่อยเราบ่เอาบ่เอาแหละไว้นี่บ่เอาบ่เอาบ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวเอาให้คืนมามันคนละแบรนด์อันนี้เคิร์ดเล่นตัวนั้นมันแซ่บแซ่บอีกบ่เอาบ่ไป เดี๋ยวเอานี่ส่งคืนเข้าอยู่นี่โอ้ยเอาบ่จ่ายเอาไว้อีกตลาดไปเบิ่งเอาเบียร์พุ่นเราเอาเงินให้พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้เราบ่เป็นหยังดอกบอกมันบอกมันบอกมันมีอยู่เฮือนอยู่แต่มันบ่หมดดอกเลยซื้อไปอีกอยู่ตัวนี้มัน ตัวนั้นมันแซวไอศครีมก็น่าทานนะ แต่บริษัทไฮไฮเจนอร่อยกว่าจ้ะ ดูเขาจ่ายเงินสิ ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย ยี่สิบกว่า check out จาก Costco มีทุกอย่างสะดวกทุกอย่าง แอนนี่นี่เขาเป็นคนดีจ้ะ เขาทำงานดีคนคนนี้ ทำงานดี Manny, don't charge ice cream, okay? We don't want it. No. Thank you.
Because it's already melted already.
Yeah.
Fifty-seven nineteen.
เอาจับนี่ให้หน่อย
Nobody in the line. Bring your own basket. Yeah. You can't bribe us.
อีกคนไหม Thank you จ้ากราบขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องเด้อแปดเก้านาทีจ้า เสร็จแล้วจ้า Membership ต้องเป็น member มันด้วยเข้ามาได้เนาะอ่ากราบสวัสดีจ้าพี่น้องอยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขอยู่ดีมีแห้งกันสุขน้องสุขผู้สุขคนกราบอนุญาตเด้อขอบคุณมากๆเข้ามาดูคลิปให้ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามกราบขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีนะจ้าขอบคุณ